ไอ้เหี้ยพิมพ์หน้าโลกไปทีนึงพิมพ์หน้าโลกไปทีนึง
ต้องนี้ดิวะ คิว
วัดดีมึงอ่ะพิมพ์ไปเลยพี่พิมพ์ไปวัดดีมึงอ่ะพิมพ์ไปเดี๋ยวมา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 
คิวต้องยอมไม่คุ้ม
พาพาลางานแลนพาลางานแลนเตะได้เตะข้างหลังเตะได้เตะพาชุบพาชุบขึ้นมาก่อนพาชุบขึ้นมาก่อนข้างหลังเตะได้เตะเตะได้เตะเตะได้เตะเอาเอาโต้ออกแล้วก็เตะเอาเอาโต้ออกแล้วก็เตะเอาเอาโต้ออกแล้วก็เตะก่อนเตะออกไปก่อนเตะออกไปก่อนพาราเดินลงไปยัดมันเลยพาราเดินลงไปยัดพาราเดินลงไปยัดเดินลงไปยัดเดินมาเดินมามายัดเศษแบ็คโฮลงไปพี่เสกแบ็คโฮลงไปหน้าบันไดเสกแบ็คโฮลลงไปหน้าบันไดข้างหลังเตะก่อนข้างหลังเอาเอาโต้ออกแล้วก็เตะพาพาไอพี่ซานเอาเอาโต้ก่อนแล้วก็เตะเตะออกไปเตะออกไปเตะได้เยอะพาพาชุบขึ้นมาพาชุบขึ้นมาพาชุบขึ้นมาเห็นเห็นแลนมันเห็นแลนมันงัดแลนมันเห็นแลนมันงัดแลนมันเห็นแลนมันแล้วงัดแลนมันเห็นแลนมันงัดแลนมันใครตายเกิดเสามาใครตายเกิดเสามาเติมใครตายเกิดเสามาเติมเตะมันออกไปเตะมันออกไปเตะมันออกไปเอาออโต้ออกแล้วเตะอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าเอาออโต้ออกแล้วก็เตะออกไปก่อนเตะออกไปก่อนดิดไปดิดไปดิดไปตีไปตีไปตรงนี้ตีไปตีไปอย่าให้มันยึดไปเสาอย่าให้มันยึดไปเสาใครตายกดเกิดมาใครตายกดเกิดบัฟเสาเห็นเห็นมันก็เตะไปเห็นมันเตะไปเห็นมันแล้วก็เตะไปเห็นมันแล้วก็เตะ
มันหลุดมันหลุดนะระวังมันหลุด
มาพาสกามินให้เพื่อนหน่อยสกามินหน่อยสกามินหน่อยพระถ้าจะเตะไว้
ไปใครตายกดกดเกิดบัฟเสา วับเสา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 เอาออโต้เตะก่อนเอาออโต้เตะก่อนพาสกาเมนไปพาสกาเมนไปพาสกาเมนรัวๆพาสกาเมนรัวๆดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยข้างหน้าดึงเพื่อนหน่อยย้ายแลนออกย้ายแลนออกแล้วก็ดึงเพื่อนมาย้ายแลนออกดึงเพื่อนมา
กาเมนแล้วเนาะ
เออมันหมดแล้ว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 
ไม่ต้องตีไม่ต้องตีแลนโซน พออย่าเพิ่งลงไปสามอย่าเพิ่งลงไปสามไม่ต้องลงไปสามไม่ต้องลงไปสามไม่ต้องลงไปสามเล่นข้างบนพอเล่นข้างบนพอไม่ต้องลงไปสาม เนินสวรรค์ลานโล่งตรงเนี้ยตรงอย่าเพิ่งลงไปสามนะไม่ต้องลงบันไดไม่ต้องลงบันไดไม่ต้องลงบันไดขึ้นมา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  อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อได้ปะ ดักตรงหน้าบันไดดักดักดักไม่ต้องลงไปพี่โอ้พี่พิธาพี่พิธาพี่พิธา ปล่อยเขาเล่นไปพี่ปล่อยเขาเล่นไปปล่อยเขาเล่นไปปล่อยเขาเล่นไป บ้านนี้สิบนาทีสิบนาทีเท่านั้น ไอ้ยาเอาเอาผมเฉลยแล้วกันวันนี้เราจะยัดบัตมูเตชันโอเคไหมทุกคนตามแผนผมหน่อยตามแผนผมหน่อยถ้ามันมาเก็บเลยมูเตชันเก็บได้แล้ว
เอ้ยมันขึ้นมันขึ้น
มันมา
ก็เก็บไป
มันขึ้นมันขึ้น
มันมามันมามันมา
มาแล้วมาแล้วเสกดิดเสกดิดเสกดิดไปเสกดิดไปเสกดิดไปพาราไหลลงมาพาราไหลลงมางัดแลนมันพาราไหลลงมางัดแลนมันพาราไหลลงมาลงมางัดแลนมันแล้วก็แทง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 ไปทิมแล้วก็แทงทิมแล้วก็แทงทิมแล้วเตะได้เตะเตะได้เตะเตะได้เตะย้ายแลนลงมาข้างล่างย้ายแลนลงมาข้างล่างย้ายแลนลงมาข้างล่างพาเราชุบข้างบนพาเราชุบข้างบนข้างหลังเตะไปข้างหลังเตะไปพาตัวหนึ่งไหลลงมาไหลลงมาชุบข้างล่างหน่อยไหลลงมาชุบข้างล่างพาคนหนึ่งพาคนหนึ่งพาคนหนึ่งข้างบนเตะไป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 ให้เร็วเตะไปให้เร็วเตะไปเร็วย้ายแลนไปทำศพมันย้ายแลนไปทำศพมันย้ายแลนเราไปทำศพมันเร็ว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 ข้างบนไหลลงมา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 ย้ายแลนไปทำศพมันย้ายแลนไปทำศพมันสวยสวยสวยเตะได้เตะเตะได้เตะพี่พาโฟกัสดึงเพื่อนเท่านั้นเตะหน่อยเตะหน่อยตีนเป็นล้านตีนเป็นล้านเตะหน่อย
มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น
มันมีคนอยู่มุมมันมีคนอยู่มุม
เตะหน่อยเตะหน่อยเตะหน่อย เตะหน่อยเตะหน่อยตีนเป็นล้านเลยเตะออกไปเตะออกไปเตะออกไปสวยสวยสวยไม่ต้องไหลลงไปสามเล่นข้างบนพอไม่ต้องไหลลงไปสาม
ขึ้นมาขึ้นมาค่ะ ขึ้นมา
มามาไหลไปสามไหลลงมาสามไหลลงมาสามเอา buff ขึ้นแล้วไหลลงมาสามเอา buff ขึ้นแล้วไหลลงมาสามยัด mutation ออกไปก่อนโฟกัส mutation ออกไปก่อนมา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 งัดแลนออกไปงัดแลนออกไปงัดแลนมันออกไปงัดแลนมันออกไปงัดแลนออกไปไหลลงมาแล้วงัดแลนออกไปงัดแลนออกไป
แป๊บนึงแป๊บนึงรอรอรอทีมมาก่อน
ไอ้ไอ้เสกพาราไอ้เฮียแลนทำศพมันแลนทำศพมันไอ้เฮียคุณพูดไปอะไรแลนทำศพมันแล้วเตะได้เตะเตะได้เตะได้เตะพี่ไหลลงมาไหลลงมาไม่ต้องเล่นข้างบนไหลลงมาไหลลงมาไม่ต้องเล่นข้างบนสี่บัฟมาเลยสี่บัฟมาเลยสี่บัฟมาด่วนสี่บัฟมาด่วนเตะได้เตะพี่เตะได้เตะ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 แลนทำศพมันไว้แลนทำศพมันไว้แลนทำศพมันไว้พาพาชุบเดี่ยวขึ้นมาชุบเดี่ยวขึ้นมาก่อนชุบเดี่ยวขึ้นมาก่อนดึงเดี่ยวก่อนดึงเดี่ยวก่อนดึงเดี่ยวก่อนหาที่บ้างวางต้นไม้ข้างบนข้างบนข้างบนเตะได้เตะพาชุบหน่อยพาชุบหน่อยชุบหน่อยโฟกัสชุบโฟกัสชุบอย่างเดียวใครเตะเตะไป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 ตัวตีตีไปวิสาดเอาเอาโต้ออกแล้วก็เตะก่อนวิสาดเอาเอาโต้ออกแล้วเตะเอาเอาโต้ออกแล้วเตะวิสาดวิสาดวิสาดเตะพาชุบขึ้น
รับรับอยู่ อยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
รีเจ้นมา
มาพาชุบขึ้นมา งัดแลนหน่อยงัดแลนหน่อยงัดแลนหน่อยรีเจนมารีเจนมารีเจนมาดึงโอ้โห หายข้างหน้าน่ะไอเสาอ่ะเดี๋ยวเราไปยัดรีเจนนักรอบไหม
โอ้
ไหวปะวะ ไหวปะวะ
เอาอะไรเอาอะไรมาไหวก่อน ฮัลโหล
มามามาเราจะไปโอ้ยใครวิ่งไปก่อนอ่ะตายหาตายโหหมดเลยดึงเพื่อนขึ้นมาดึงเพื่อนขึ้นมาแล้วถอยมาพี่ดึงเพื่อนขึ้นมาแล้วก็ถอย
กัน
ไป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 วิ่งมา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  วิ่งลงมาวิ่งลงมาเลยวิ่งลงมาเลยวิ่งเข้าหลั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 งเขาหันขวาหันขวาไปหนึ่ง
เออเขา เขากำลังถอยมาสามนะเขากำลังถอยมาสามนะ
ไปไปไปยัดเลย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 รีเจนรีเจนยัดเข้ามายัดเข้ามาไหลเข้ามาข้างหลังไหลเข้ามากด speed เค้กทีนึงกด speed เค้กทีนึงไหลเข้ามากด speed เค้กทีนึงไหลไหลเข้ามางั้นแล้วออกไปไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยไหลเข้ามาเลยไหลเข้ามาสวนเลยไหลเข้ามาสวนเลยไหลเข้ามาสวนไหลเข้ามาสวนไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาข้างหลังไหลเข้ามาพาโฟกัสชุบพาโฟกัสชุบอย่างเดียวชุบอย่างเดียวไหลแล้วไหลเข้ามาชุบอย่างเดียวไหลเข้ามางั้นแล้วไปสวยพี่สวยใครตายเติมเสาใครตายเติมเสาไปเติมเรื่อยๆไปเติม
แรงชิบหายเลย
ไหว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 
เรื่อยๆไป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 ไหลเข้าไปไหลเข้าไปไหลเข้าไปยัดไปเลยพี่ยัดไปเลยทุก skill ที่เรามียัดเข้าไปเออเฮียเราจะหมดแล้วสีฟ้าใกล้กำลังจะหาย หายแล้ว
ไอ้เหี้ยรีเจนไอ้สัส